This you?
เอาวันซื้อ
โอ้ หนังม่วนก็ พอเขาพอเรื่องหยัง
Jumanji.
ชื่อเพลงที่ มันเป็น Yes sir <laughs> ว่าจะไดก็ หนังม่วนก็ พอเขาพอเรื่องหยัง
Jumanji.
ชื่อเพลงที่
ฝนตกคักพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเอา มาสมุยสามมือแล้วสามมือนี่ล่ะไปใส่บ่ได้ ฝนตกแห้งคัก ซุมือเลยพี่น้องเอ้ย ตกคักตกแน่มือขึ้นก็ตกเมิดคืนเช้านี่ก็ตกเมิดมืออีก บ่ ไปใส่บ่ได้พี่น้องย่านเปียกสิไปเที่ยวทะเลเที่ยวนาหาดเที่ยวเกาะหมองหันหมองนี่ ไปบ่ได้เลยพี่น้องติดแต่อยู่ในห้องนี่ล่ะเอ้าเอ้า แล้วจะเธอได้งานนี่ ในบ้านทำความสะอาดห้องอยู่เห็นบ่ <laughs> เลิศบ่ยายชมพู่ สุดยอดเลย ไปแล้วล่ะทายมาให้เบิ่งก็หอมปากหอมคอซื่อๆ อยู่บ้านสวนเลยเดี๋ยวนี้อยู่บ้านเป็นหลังหลังกระต๊อบหลังน้อยๆแน่ๆเพิ่นเอิ้นรีสอร์ทว่าซั่นว่าเพิ่นเอิ้นรีสอร์ทเพิ่นเอิ้นก็รีสอร์ทก็เอิ้นน้ำเพิ่นเนาะแม่นบ่ แต่ไม่ค่อยก็สิเป็นบ้านกระท่อมน้อยคอยรักนี่แหละแม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวจะเทได้งานนี่กระท่อมน้อยคอยรัก เพราะอย่างบ่เพราะว่าพ่อใหญ่บ่อยู่ <laughs> พ่อใหญ่ไปเบิ่งบอลนี่เบิ่งบอลอยู่ลานบาร์ใกล้ๆนี่ อันมื้อนี้ทีมดีเมนเพไงทีมดีเมนเพบัดนี้ให้เพิ่นไปคนเดียวข่อยบ่ไป ข้านฝนมันตกข่อยก็เลยบ่ไปนำลาวนี่เดี๋ยวเล่าเบิ่งบอลจบแล้วกลับมาคือเก่าเราไปใส่บ่ได้แล้วจะเจอได้งานนี่ กระท่อมน้อยคอยรักข่อยให้รอให้แม่บ้านเฮ็ดเฮ็ดอันห้องเฮ็ดหยังแล้วก่อนข่อยก็จังสิเข้าไปในห้องนะจ๊ะเนาะ สุดยอดเลย มีตั้งหลายหลัง บ้านนู้นหลังนี้สุขีสวยจัง แอบมองน้องทางหน้าต่าง ตั้งแต่เช้าจดเย็นเห็นปะ <laughs> แล้วจะเจอได้งานไปแล้วพอกันไหมคลิปน่ะฝนตกโอ้ยหยิบหลายไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ยมาเที่ยวสมุยทั้งเทียกับไปใส่บ่ได้ มากินข้าวนำกันนี่ปาร์ตี้สามคนพ่อแม่ลูกนี่มีหยังแน่มีกุ้งกุ้งวงกลมงามบ่ กุ้ง อันนี้ก็กุ้งแกะเสร็จแล้วใหม่ๆเห็นบ่ เอ่อครอบครัวกุ้ง <laughs> ตั้งสิว่าจังไหนดีเนาะกุ้งจะกุ้งอันนี้เป็นอย่างนี้ล็อบสเตอร์บ่เห็นบ่กุ้งใหญ่ <laughs> กุ้งยักษ์ <laughs> มันมีหัวเด้ตัดหัวถิ่มบ่นี่ก็ไก่ ไก่อบที่ซื้อมามื้อนั้นแหละจ้ะข่อยมาอบเห็นบ่ งามบ่สีสันสุดยอดเลย แล้วก็ เป็นน้ำแกวี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มอีสานบ้านเฮาน้ำจิ้มไทยบ้านเฮาแหมเป็นซีฟู้ดคล้ายๆเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแม่นบ่ คันว่าผิดก็จะด่าข่อยเด้อกะขนมปังว่ายายชมพู่เป็นฝรั่งมื้อนี่ฝรั่งดังแป <laughs> แต่เธออันนี้ ว่าไปอื่นน้ำลายไป มันเตะจมูก อันนี้มันเป็นขนมปังน้องแตงไทยใส่เนยใส่หยังอะไรเรียบร้อยเห็นบ่นี่สิให้เบิ่งนี่ เห็นบ่น้องไทยเอาเนยทาแล้วก็นี่เป็นขนมปังคือกันเห็นบ่ นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวขาดบ่ได้ก็คือกระติบข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะมามามาจัดของจัดหยังไว้แล้วเรียบร้อยหิมาบัดนี้มากินนำกันจ้ามามาโซยกันโซยกันนี่แต่แนวแซ่บๆมาเด้อจ้ามาเด้อบาดนี้ก็สิจากไปแล้วเด้อบาดนี้ทำให้อยากก็จากไป